What's your vision?
ค่ะเมนูเฮามื้อนี้เนาะค่ะเนาะเป็นเมนูทางเหนือเนาะค่ะใส่ใบขิงพร้อมเพิ่นเอิ้นเมนูหยังนะน้องมิว
แกงฟักแก้วนม ฟักแก้วนมก็คือฟักแก้วนม ฟักทองนม
แกงแกงฟักทองฟักทองอ่อนเนาะค่ะเนาะใส่หมูมีหดขิงพร้อมค่ะเพิ่นมันกลิ่นแบบขิงออกเนาะค่ะเนาะแกงแบบบ่คือบ่คือลาวปานใดเนาะค่ะเนาะก็สิมีกะปิใช่ไหมใส่กะปิด้วยไหม
พริกเกลือ เอ้ย พริกพริกหอมเกลือ กระเทียมกะปิ
อืมมีกะปิพร้อมเนาะค่ะเนาะปิ้งปลาทูค่ะรีปิ้งนะคะกินข้าวนะคะเนาะอ่ะน้องมิวมาแกะเบิ่งนะมื้อเช้านี้เห็ดค่ะเดี๋ยวมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะกับข้าวมีสามอย่างเนาะค่ะมื้อนี้ข้างในเป็นเอียงเนาะค่ะเนาะ
แทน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 
<laughs> กับข้าวเฮาเนาะค่ะเนาะโอ้ยหมกปลาซิวเด้อค่ะนี่หมกปลาซิวหนองเนาะค่ะเนาะเพิ่นเอามาให้ค่ะบ่ได้ซื้อค่ะแม่พรเราไปหามาเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะข้าวเหนียวจ้ำๆอันนี้บ่ได้กินข้าวเหนียวเด้อค่ะข้าวเจ้า <laughs> เด้อค่ะพี่น้องแซ่บๆน้ำมะลีเด้อค่ะเมนูบ้านๆเฮาเนาะค่ะเนาะนี่นะคะกับข้าวบ้านๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องท่านเหยาวกับมาเหยาวกับมาลีได้เด้อค่ะแซ่บๆนำกันมื้อนี้บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องไอ้บ่ได้ถ่ายเอ่อกินให้พี่น้องได้เบิ่งด้วยค่ะเนาะอันเวียกหลายโพด <laughs> ก็เลยแบบว่าเอาแบบว่าเมนูอลีช่วงสายๆนะคะนี่แหละค่ะหมกแบบอีสานเด้อค่ะเนี่ยอลีใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยเนาะค่ะเนาะแต่เฮาลองมาซิมเบิ่งสุกอยู่เด้อค่ะนี่น้องมิวเพิ่นปิ้งเนาะค่ะเนาะเฝ้ามาค่ะบัดนี้บ่เว้าหลายบัดนี้ยาวนำกันเด้อค่ะพี่น้อง